สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนจ้า มาพอกันทิพย์เราจะพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะพอกันย่ำแรงมื้อนี่ที่ไปซื้อของแล้วกัน หันก็มาหอดบ้านพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเกือบครึ่งนะคะ แม่มาพอดี เอิญแม่มากินน้ำขึ้นนางเซเวทั้ง
<laughs> มาค่ำก็พ้อค่ำมาวันก็พ้อวัน
มาพี่น้องจ้าห่อผักกินกับกุ้งสะดุ้งเลยพี่น้องคะกุ้งสะดุ้งแล้วก็หนวดปลาหมึกใหญ่อันนี้น้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บเลยมา ปุ่นกับปุ่นก็มีแม่
ซิมกันเด้อจิ้มแจ่วจิ้มแหน่เด้อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
ให้ในนี้ซ่อนพี่บ่
แม่นจ้ะ
ตัดเดี๋ยวที่ขออนุญาตตัดอันนี้กันพี่น้อง เหยื่อเด้อ คือว่าตัดก่อนเขาคลิปว่าติ
ผักท่วมหัว
<laughs> ยันพี่น้องมาเห็นแต่ว่าหนวดใหญ่ปานใดเลยบ่ตัดเขาคลิป
อืม เขาแฮ่งคนเตี้ยอยู่ก็เลย พี่น้องสิบ่เห็น
พูดเองนะจริง กินก่อนเลยแม่
กินคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง
บอกแห้งๆพี่เนตรว่าอยู่แม่คุยกับผักเหรอสัตว์
บ่ตาตี เว้าแรงหลายบาเทื่อเว้าบ่ถูก มันสิหลงความ
จวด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  ให้แม่กินกุ้งแม่เราแขวบ่ดี
คำใหญ่ คำตาสวด
กินต้องสิละข้าวใหญ่ๆจังแซ่บตัว
สวดตาสวด
แม่กินแล้วแม่ก็จะไปนอนนานะคะ
มาเด้อไผสิไปนอนนานำ
นอนนา นอนนาก็คือนอนบ้านแม่ละพี่น้องแกมันอยู่ทงกับเอิญนาจ้ะ
ไปนอนนามาเด้อ
นี่ใส่ข้าวปุ้น ขนมจีนนะคะโอ้คือยาวแต่อีแม่ข่อยคือเหนียวดีแท้สั่งเลยได้พี่น้องค่ะ3 ห่อ 100จ้ะ กินไปน้ำขายของไปน้ำบ่ว่ากันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะไม่ใช่แต่สอนพี่โอ้ยเนาะ โอ้ยหน่ายโอ้ยปากกะลันใส่คำใหญ่แท้กินคำใหญ่ๆ
ตาตีหม้องกล้องนั่น เอาเข้าบ่หมด
<laughs> มาขออนุญาตใส่ปากพี่น้อง
หอมก็บ่เข้าปาก
เราบอกกับบ่ได้คำใหญ่หลาย
ได้อยู่ได้แต่
บ่เล่นมักปวดได้ยาย ไปซื้อสีหังกะมา แล้วก็ไปโลตัส เอาปลาร้าไปให้ พี่สาว ที่เพิ่นขายสีพร้อมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ น้ำจิ้มแซ่บนะแม่
อ่ะ เบลก็ไปนำบ่
แม่นไปนำกัน ปล่อยวันนี้ไว้ได้เดี๋ยวเลาะบ้าน <laughs> อืม อืม แซ่บบ่แม่
แซ่บค่ะ
กุ้งเบิ่งไหนกุ้ง
แซ่บแน่นดี
กุ้งอัดไว้ในตู้เย็นพี่น้อง ข้าวแลงพันผักพี่น้องจ้า
สิมีข้าวดึกอยู่บ่
บ่มี
ข้าวแลง
บ่แน่ติ
อีกรอบหนึ่งก็มีข้าวดึก
เจ้าของหรือเปล่า
ประมาณ <laughs> บิวมักมีข้าวดึกเด้บิว
อืม อืออืออือ
ไปสู้
อยู่ไส
โอเคเหอะโอ้ยอยู่ขาพี่น้องอู้ มาบ่ได้
อืม
แต่นั่นไหนเนาะ
อืม
มามาจ้ะมากินกะทิกับแม่จ้ะ นี่มาแรงเสียงรถหลายเนี่ย
คำนี้จั่งใดก็สิเข้าปากได้บัดนี้
มักอันนี้แม่งามๆ
บ่ มันซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี่แม่ คือความ5 บาท
หมดแล้วบ่
เหลืออยู่เอาอีกบ่
บ่ แม่สิเอามาให้
อ๋อเอาอยู่ เอาแล้วนะของฟรี
บักเขือเก็บมาให้กินคันบ่เก็บบ่นี่เอาไปขาย8ถุง
อืม คล้ายๆ เนียดว่าอยู่สวนแม่พี่ยิ่งสวยเนียดว่า ก็เลยว่าสิไปลักเอาอยู่เด้อซะดอก
ก็คือมีสวนเนาะนะ
คือมีสวนแม่ว่า เนี่ยไปปลูกเสาร์อาทิตย์เพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> เหนื่อยมากเลยไปปลูกผักมาเพิ่นว่า <laughs>
ดีเนาะโอ๊ยปานใดสิเซาโควิดเนาะ ได้มาเนาะ
มาเห็นหน้าติสิพาเฮ็ดนาคักๆนี่
อืม เออ
<laughs>
<laughs>
อืมกับ อืม
คันเป็นปลาหั้งสิจังกว่านี้
อืม
มันโตใหญ่ กินหลายบัดนี้
อืม ถ้าเป็นพันธุ์ปลาพี่น้องคือจะคัก เนี่ยเดี๋ยวบางอย่างแต่รถเจ้าของเสียเลย
<laughs> ทำแล้วคุณแก่อยู่นำพวกแม่ตะมนสิบ่เห็นหนัง
เออคนสิว่าบ่
อืม
เดี๋ยวพ่อนักข่าวพ่อผู้ซอยสิไปบ้านเดี๋ยวเขาบ้านบ่ได้พี่น้อง เพิ่นสิไปเบิ่งหนัง
เบิ่งหนังดีดี
เอาข้าวปุ้นลงอีก
ร้องเพลง
มายังแม่
หัวปานบ่าวส่ำน้อยพู้นตั่ว
ว่ากิ๊กลิกกิ๊กลิกเลย ผม อากาศตอนเย็นวันนี้อากาศดีนะคะบ่คือเมื่อวานเมื่อวานซ้ำนี่นี่คือ หนาว
เย็นจ่อยๆ
สิบเขาบ้านตั้งแต่5:30 6:00คนเข้าไปนั่ง บิวก็เฮ็ดแนวกินเฮ็ดทำความสะอาดกับอ้ายเพิ่น ทำไงล่ะ
เว้าบ่ได้
เคยกินข้ามหน่อยแล้วมันบ่แซ่บ
มาแต่บ้านพู้นมาตำบ้านพี้ ไปบ้านทุ่งบัด มันสามบ้าน
จักหน่อยถ้าขายของก็สิบ่ได้เห็นกินนำกัน3คนสิเด้อพี่น้อง อาจจะเป็นบางเวลานะคะสิได้เฝ้าเขาเด้อ
เรื่องกันกิน
เปลี่ยนกันกิน งามหลายว่าติแม่ค่ะ อยู่นำแม่
กำลังงาม
บ่
พอดีกินว่ะ
ตอนมื้อเช้าเก็บผักกาดซ้อม มันก็ได้กำหนึ่งมันก็เหยียด
อืม
มื้อนั้นสิเก็บมาซิมดอก ปลูกบักถั่วที่แน่ๆ
เอาบ่แม่นสิเอากุ้งมาให้ซิม
ปลูกผักกาดเอาไว้ท่ากิน
อืม
กุ้งบ่ได้เอามาโชว์อยู่ เดี๋ยวเอามาโชว์
อืมคือก็ว่าแบบ
โชว์แล้วกลับคืน
<laughs> เป็นหายแล้ว
โชว์แล้วแล้วก็เดี๋ยวกลับคืนเมือตั่วมา
บอกว่ามาโทษดิ
เออ <laughs> บักหล้าข้อยคือบ่ได้กินนำหมู่น้อ มันสิบ่จ่อยบ่น้อ
อืมจอยแล้วมาก เพิ่นห่วงทำฮ้อนลูกเคยบัดนี้ เว้าอยู่บ่เช้าเด้อเอานี่ออกกินคักๆเพิ่นว่า
เคยกินเนาะ กินม่วนซืนเนาะ
เพิ่นกินได้เพิ่นก็บ่กินจั่งซี้นำเราดอกเพิ่นบ่มักกินเพิ่นมักแต่ต้มไข่
มักแต่ต้มไข่ ต้องเลี้ยงไก่ โอ้น่ะ
อืม
กินต้มไข่ดี ผู้ใดมายามก็ซื้อแต่ไข่เด้อมาฝากหมาก <laughs> เหลียวเห็นไข่ <laughs> ฮากพู้น
มื้อเช้าก็กินไปสามหน่วยเด้อ ผัดใส่ข้าวผัดสองหน่วยกินไข่ดาวนำ
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ถ้ากินกับบิวสองคนพี่น้องก็ถามหาเอ้าสาวหนึ่งไปไสวะ ถามหาแม่ สามสาว
สาวคักสาวแหน่
ว่าพี่น้องว่าที่บ่แกะกุ้งให้แม่ <laughs> กินไผกินมันจ้ะพี่น้อง
สิบ่ทัน
งอมปกติบ่ออกกล้องก็เป็นจั่งซี้จ้ะ
หมูซั่ว
แม่น บ่ได้แบบว่ามาอันทำท่าเฮ็ดแต่อยู่ในกล่องจั่งซี้นะจ้ะ แบบกันเองแบบบ้านๆจั่งซี้ล่ะ ขอให้ได้เบิ่งว่าแม่ได้กินบ่หั้นนะ
บ่กิน บ่ได้กินถามกินดอก ว่า
เสียสละเด้นี่ ว่าวันพอดียายทวนกินกุ้งกับน้องทิพย์ก็กินอันนี้ซะดอก มื้อเช้าโทรหาย่า เว้าเรื่องเลขอีกก่อน ปู่ก็ให้อันเลขย่า ให้เลขย่าอันที่มานำกันน่ะจ้ะ เฉพาะที่เอิ้นย่าเนาะ แม่ป้า
เพิ่นฝันได้บ่
ฝันว่าได้จับกบหมดคืนเลขกบ395ยาย
เพิ่นถูกบ่
บ่ซื้อเพราะว่าเพิ่นกำลังม้างเรือนสิเฮ็ดเรือนเติมเรือนพอดีก็ลืม ทิพย์ก็เลยว่าอย่าว่าแต่เพิ่นเถาะทิพย์ก็คือกันซะดอกก็เลยเว้าโอ้สิแม่นภูมิเพิ่นดีเนาะเพิ่นให้เลขจังๆเนาะ
อืม
เกือบมีหลายนิ้วกว่านี้แม่นเปื้อนกูนี่
อืม หือเสียงหยัง เสียงนกบ่
เสียงนก มันแม่ลูกอีนี่บ่
อืม
คอกาก
มีนกมาเฮ็ดรังอยู่ต้นบักม่วง อืมบ่รู้แล้ว
ความถามได้ไหม
อืม
เสียงมาก่อน
มาแล้ว ห้องมาแล้ว เพิ่นหยอกกัน สิเว้าให้ฟังมื้อนี้ เพิ่นไปซื้อบักเว้าอีกก่อนไปซื้อบักอัน แต่เป็นเส้นอะ ไอติมก็ละขายว่ากินที่นี่หรือว่าห่อกลับบ้านคะซั่นแม่เขาถาม ฟังแล้วบ่กินที่นี่หรือว่าห่อกลับบ้านคะซั่นเพิ่นด้วยความที่เพิ่นเป็นเว้ากวนๆหน้าตายๆจ้ะ ห่อกลับบ้านครับกินไปนำทาง <laughs> โอ้กวนอีหลีมากหน้าตายอีหลี
เพิ่นเว้าหยอก
จ้ะ โอเคพี่น้องมันยาวแล้วไว้ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกออเดอร์ขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่แล้วก็คอยให้กำลังใจทิพย์ทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ทิพย์กับน้องกับแม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อันนั้นเลยเหรอ